ในช่วงแรกๆนี้เราก็ยื่นตามสิทธิ์ว่าเราเป็นผู้ต้องหายังไม่ได้รับ
ครับ
การตัดสินว่าผิดหรือถูก
อืม
เราก็ขอยื่นเพื่อที่จะมาต่อสู้คดีข้างนอก
ครับ
ตรงนั้นศาลก็ยังไม่อนุญาตเพราะอยู่ในช่วง ของการยังคาบเกี่ยวในนโยบายที่จะปรองดอง
อืม ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีคณะกรรมการขึ้นมาช่วงแรกๆมาในช่วงหลังมาที่ยื่นมาเมื่อมีข่าว
ช่วงแรกๆนะฮะ ครับ
ความเคลื่อนไหวการประกันตัวของ7แกนนำกรุงเทพ
อืม
ก็เลยทำให้เราฉุกคิดขึ้นอีก
ครับ
เราก็เลยได้ประสานไปทางกระทรวงยุติธรรม
ครับ
กรมคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพ
อืม
ที่เขาอนุมัติเงินมาที่จะประกันตัวผู้ต้องหา
ครับ
จำนวน21คนหลักทรัพย์คนละ1ล้านบาท แล้วก็มายื่น21ล้านนะ
21ล้าน อืม
แล้วก็มายื่น
ครับ
ลองยื่นดูเพื่อให้สอดรับกับกรุงเทพโดยไม่มี คำร้องใดๆ
ครับ
นะครับ ก็ยื่นศาลก็ยังไม่อนุญาต
อืมเหตุผล
ก็ เหตุผลนี้ก็เหมือนเดิม
ฮะยังไม่มีเหตุอันใดที่จะเปลี่ยน
เหมือนเดิม ยังไม่มีเหตุอันใดฮะ
คำพิพากษาได้
ครับเพราะว่าเราก็ยื่นโดยยังไม่ได้ยื่น พยานไต่สวน
อืม
แต่ครั้งต่อไปนี่ที่เราจะยื่นก็คือวันจันทร์และวันอังคารถ้า
ครับ วันจันทร์
ยังได้ข้อมูล ได้หลักฐานอะไรยังไม่ครบเราก็น่าจะ
อืม
ยื่นเป็นวันอังคารขั้นตอนก็คือ ได้ประสานดร.คณิต ณ นคร
อืมรับปากไปยังฮะ
นะครับ ไปประสานแล้วท่านบอกว่า ท่านก็ยังจะมาอยู่หรือจะยังไม่มาท่านยังไม่ได้รับปากชัดเจน
จะดูคิวก่อน อืม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านเสนอมาเมื่อคุยกันเมื่อสักครู่ก่อนจะ เข้ารายการกับผู้ประสานงานนะครับ
ครับ ครับ
ท่านเขาบอกว่าอาจจะใช้คำที่ท่านให้การไว้ที่กรุงเทพ
อืม โอ้อ้างคำที่กรุงเทพมาประกอบ
มาประกอบอ้างคำกรุงเทพมาประกอบนะครับ
อืมอืม
มาประกอบ
ครับ
หรืออาจจะทำหนังสือเพื่อให้ท่านทำหนังสือยืนยันมาว่า
อืม
อย่างนี้เพราะว่าภารกิจท่านก็คงจะมาก
ครับ
นะครับ ที่จะมาประกอบในการยื่นไต่สวนพยานอันที่หนึ่งฮะ
ครับ ครับ
อันที่สอง เราก็ทำหนังสือขอผู้บัญชาการเรือนจำ
อ่า
ที่คณะไปอยู่ข้างใน
ครับ
เกือบจะครบปี
ครับ
นะครับเพื่อที่จะมาให้เป็นพยานในการไต่สวน
อืม
อันที่สาม เราก็ ทำหนังสือเพื่อขอ พันตำรวจเอกไอศูนย์ซึ่งเป็นรองผู้การ
อืม ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีที่มี ความเกี่ยวข้องในการประสานงาน
ครับ
เกี่ยวกับผู้ ติดคดีอะไรต่างๆซึ่งท่านก็ให้ความสะดวกมาโดยตลอด
อืม อืม
เพราะว่าจังหวัดอุบลตั้งแต่มีเรื่อง
ครับ
เราไม่มีเหตุการณ์ ที่จะส่อแววถึงว่าจะสร้างความไม่สงบจะไปโน่นไปนี่
อืม
เพราะว่าผมเป็นตัวเชื่อมผมก็เรียนกับคณะพรรคพวกที่เป็นเครือข่ายนี่อยู่ว่า
อืม
บ้านเมืองมันจะเข้าสู่ความสงบแล้ว
ครับ
นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ เวลาขึ้นเวทีที่ท่านอาจารย์บอกว่าขึ้นเวทีปราศัยเนี่ย
ครับ
ผมก็พูดตลอด ผมเป็นคนพูดบอกตลอดว่า ศาลากลางสถานีตำรวจโรงพยาบาล
อืม
ที่เป็นส่วนราชการ
ครับ
มันเป็นทรัพย์สินเป็นภาษีของพี่น้องถ้าไปทำลายมันก็จะใช้เงินของพี่น้องมาสร้างเหมือนเดิม
อืม
ผมถึงหลุดออกมาไม่มีคดีใดๆทั้งสิ้นเพราะผมพูดแล้วก็เปิด VCD เปิดอะไรก็พูดกับพี่น้องประชาชนแต่อาจจะมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจอาจจะมุทะลุไปบ้าง
อืม
แต่ในข้อเท็จจริง เขาจะไปทำผิดจริงหรือไม่นั้นก็อยู่ในขั้นตอนของการไต่สวนพยาน
อืม อืม
ยังไม่ได้ข้อสรุป
ครับ
นะครับต้องรอเวลาอีกสักระยะนี้ก็เป็นวัน
อืม
ไต่สวนพยานทั้งหมด
ฮะ
ไม่น้อยนะฮะเป็นร้อยร้อยปากนะครับ
โอ้ ครับ
เพราะว่าคดีนี้จะยาวอยู่
ไปเรื่อยๆเลยเออ
ครับแต่ต้องเรียนว่าทุกอย่างเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการของยุติธรรม
อืม
และอีกส่วนหนึ่ง ก็ต้อง ขอบคุณไปทางส่วน ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะภาคราชการ
ครับ
ตำรวจหรือทางเรือนจำหรือทางนั้นอัยการ
ฮะ
แม้กระทั่งส่วนของศาล
อืม
ที่ได้ชี้แนะ
ครับ
ในส่วนที่จะเกิดประโยชน์กับผู้ต้องหา
อืม
เพราะว่าผู้ต้องหาบางคน ก็มาร่วมโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็มี
ครับ
แต่ก็โดนหางเลขไปด้วยนะ
ครับ
อันนี้ผมพูดในข้อเท็จจริง
อืม อืมอืม
ที่ผมสัมผัสอยู่นะครับอาจารย์
ฮะฮะฉะนั้นความคืบหน้าตอนนี้คือประมาณวันที่14-15นะฮะ
ครับ
ที่จะถึงนี้
ก็วันจันทร์ฮะเราก็จะเริ่มกระบวนการ
วันจันทร์
ตรงนี้นะฮะ
ก็จะยื่นต่อศาลอีก
ถ้าพร้อมได้เอกสารจากทางกรุงเทพ
ฮะ ฮะ
นะครับเราก็จะยื่นวันจันทร์
ก็จะมี3ท่านนี่หลักๆใช่ไหมครับอาจจะมาเป็นตัวหนังสืออย่างคุณคณิตคณคร
ครับครับ
สักท่านหนึ่งแล้วก็มา
ครับ ผู้บัญชาการเรือนจำ
ตัวจริงมา
ตัวจริงฮะ
ฮะแล้วก็ทางท่านไอซูลรองผู้การนะครับ
แล้วก็รองผู้การ ครับผม
ก็คล้ายๆกับมายืนยันว่า รับรองว่าจะไม่เกิดเหตุ อะไรต่างๆเพราะดูจากพฤติกรรมอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าช่วง9
นะฮะ
เดือนตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาเนี่ย
ครับ
เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ได้ประสานเพื่อที่จะให้ทางเรือนจำได้รู้ว่านี่เป็นคดีการเมืองนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่คดียาเสพติดไม่ใช่คดีไป ทำร้ายทรัพย์สินไม่ใช่คดีที่ตัดสินลงโทษแล้วครับเป็นคดีการเมือง
อืม อืม
เป็นคดีไปเรียกร้องตามอุดมการณ์
ฮะ ครับ
ไปเรียกร้องตามความคิดของผู้ที่เขา ตัดสินใจแล้วว่าอย่างนี้มันถูกอย่างนี้มันผิดเขาจึงได้ไปร่วมกระบวนการ
ครับ
ก็ขอให้ท่านได้แยก
อืม
ถ้าไปผสมผสาน กับคดีอื่นๆเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ย คนที่เข้าไปอยู่ข้างใน21 คน
อืม
มีทั้งเมียข้าราชการ
ฮะ
ครับมีทั้ง เมียผู้ที่มีชื่อเสียงมันก็มีแต่เขามีอย่างเงี้ยก็ไปโดนนะฮะ
อืม ครับ ครับ
มีฐานะมีตังเป็น5 ล้าน10 ล้านก็มี
อืม
นะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ก็ท่านก็เห็นใจ ท่านก็ดูแลเป็นอย่างดี
อืม
ในส่วนของภาคตำรวจท่านไอศูนย์
ฮะ
ตั้งแต่9 เดือนนี้แล้วก็ประสานกันอยู่ว่า
ครับ
ประสานกันแล้วผมก็เชื่อมพอเชื่อมได้กับนี่ว่า
อืม
เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เรายังไม่ได้ข้อสรุปว่าใครผิดใครถูกแต่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อมีกระบวนการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งต่างๆเราจะไม่ให้มีการเคลื่อนไหวที่มันจะทำให้เกิดความไม่สงบ
อืม
หรือส่อแววในอนาคตว่ามันจะไม่สงบ
ครับ
เราพูดกันตลอดแล้วก็9 เดือนแล้วก็อย่างนี้
อืม
ก็ถือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะท่านรองไอศูนย์
ครับ
ก็ได้ประสานแล้วก็เกิดข้อเท็จจริงอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็เลยเชิญท่านไปเป็นพยานในการไต่สวนนะครับ
อืม ครับมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ผมคิดว่าคงจะไปตัดสินแทนศาลท่านไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ผมดูบรรยากาศแล้วเนี่ย
ดีกว่าตอนใหม่ๆดีขึ้น
ทั้ง ดีกว่าตอนใหม่ๆ
อืม
ทั้งนโยบายการปรองดองถึงแม้ว่าในความรู้สึกผมเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะ ประสบความสำเร็จหรือไม่
ครับ
แต่ในเมื่อมีจุดเริ่มต้น
ครับ
นะครับท่านดร.คณิต ณ นคร ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
อืม
ก็น่าจะใช้ประสบการณ์ของท่าน
ฮะ
ในการที่จะทำให้การปรองดองเกิดความสำเร็จถึงจะไม่สำเร็จได้สัก 10-20% ก็ถือว่าจะได้มาช่วยทำให้บาดแผล
ครับ ครับ
ของประเทศเราที่มันมีบาดแผลมากมายระยะที่ผ่านมา
อืม ฮะ
ได้ดีขึ้นบ้าง
ครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราย
อืมั
งพอมั่นใจในเรื่องเหล่านี้อยู่
ครับ ครับ
ส่วนจะได้รับการประกันหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่ศาลท่านนะครับ
อืมครับ
ผมคิดว่า ถ้าท่านคงใช้ดุลพินิจเราไม่ก้าวก่ายตรงนั้น
ครับ
นะครับ
ครับท่านครับที่ผ่านมาเริ่มมีปรากฏการณ์ว่านายกไปที่ไหนมีคนยกป้ายนู้นยกป้ายนี้อะไรต่างๆนี่นะครับท่านคิดยังไงกับเรื่องนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นที่อุบลเราหรือเปล่าครับ
ครับ ในส่วนความรู้สึกของผมในวันนี้นะครับ ว่า คนเรามันนานาจิตตัง
ครับ
แล้วก็ผู้บริหารประเทศนี่ ไปชูป้ายเนี่ยบางครั้งก็ไม่ใช่กลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ
อืม
บางครั้งก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารของประเทศ
ก็ได้
อย่างเช่น โทษนะฮะที่บอกว่าดีแต่พูด
ครับ ครับ
ไม่ใช่คนเสื้อแดงนะครับเป็นคนที่ได้รับความเดือดร้อนจาก
ครับ โรงงาน
โรงงานนะครับ
อืม
มันก็อาจจะมีบ้างในคนที่ยังมีความรู้สึก ว่าเก่าๆที่ไปยกอาจจะเป็นเสื้อแดงบ้างไม่เสื้อแดงบ้าง
อืม ครับ
แต่วันนี้ปัญหาของประเทศมันหลากหลาย
อืม
มันมากมาย
ครับ
ผู้นำนะครับต้องอดทน
อืม
ต้องอดทนว่าบริหารนั้นถูกใจทุกคนไหม
ครับ
ถูกใจทุกส่วนไหมถ้าไม่ถูกใจ ถ้าคนโดนกดดันมากๆก็อาจจะแสดงออกอย่างที่เห็น
อืมอืม
นะครับไม่ว่าใครจะเป็นนายกก็แล้วแต่นะครับตามความรู้สึกผมที่เป็นนักการเมือง
ครับ อืมครับ ครับ
มานาน
ครับ
นะครับ
ครับ